โรงเรียนวัดเขาน้อยสวัสดีครับ
โรงเรียนวัดเขาน้อยตั้งอยู่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ระยองเขตสอง บริหารงานโดย นางอุไรบัวหลวง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาน้อย โรงเรียนวัดเขาน้อยเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน แปด ห้องเรียน นักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งหมด สิบสาม คน แบ่งเป็นชาย สอง คน หญิง สิบเอ็ด คน โรงเรียนวัดเขาน้อย เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดระยองรุ่นที่สอง เป็นโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน มีการใช้นวัตกรรมจิตศึกษา บอดี้สแกน และ พี บี แอล ในการพัฒนาการคิดและการพัฒนาปัญญาภายใน โดยโรงเรียนวัดเขาน้อยได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนกลุ่มเครือข่าย โรงเรียนมูลนิธิลำปลายมาศพัฒนา จังหวัดบุรีรัมย์ และเข้าร่วมโครงการโรงเรียนทีสต็อปรุ่นที่หนึ่ง ของ กสศ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนให้สอดคล้องกับบริบท และ School Concept ของโรงเรียนที่กล่าวไว้ว่า จิตวัฒนะเพื่อพัฒนาสังคมคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนใช้กิจกรรมจิตวัฒนะในการพัฒนาปัญญาภายในของนักเรียน ในตอนเช้าก่อนเริ่มเรียนวิชาแรก ซึ่งในช่วงเช้าเป็นวิชาพื้นฐาน ได้แก่ วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ใช้กิจกรรมบอดี้สแกนในช่วงบ่ายหลังพักกลางวัน เป็นการเตรียมความพร้อมในช่วงเวลาบ่าย ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที กิจกรรม พี บี แอล เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน นำเรื่องที่อยู่ใกล้ตัว และเป็นปัญหาที่เราต้องการหาคำตอบ มาเป็นเรื่องในการเรียน พี บี แอล ซึ่งวิชาที่นำมาบูรณาการ คือ สาระสุขศึกษา สาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์ สาระศิลปะ สาระการจัดการในครัวเรือน และสาระเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้นวัตกรรมอาบป่าในการพัฒนาการเรียนให้ผู้เรียนมีสติ รู้ตัว มีเหตุผล เข้าใจในสภาพสิ่งต่างๆรอบตัว เห็นว่าอะไรจริง อะไรไม่จริง โดยมีคู่มือนวัตกรรม รวมทั้งหมดสี่เล่มดังต่อไปนี้ หนึ่ง พืชพันธุ์สวนป่าแห่งการเรียนรู้ สอง อาบป่าเขาน้อย สาม ฐานการเรียนรู้ธรรมชาติในสวนป่าเขาน้อย และ สี่ มัคคุเทศก์น้อยกับสวนป่าแห่งการเรียนรู้โรงเรียนวัดเขาน้อย เน้นให้นักเรียนมาเรียนอย่างมีความสุข โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้าน ในด้านแหล่งการเรียนรู้ โรงเรียนได้ปรับปรุง พัฒนาสวนป่าแห่งการเรียนรู้ โดยได้รับความสนับสนุน ร่วมมือจากกลุ่มปตท.สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยอง ในการสร้างและอำนวยความสะดวก และให้ความรู้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการทำกิจกรรมของครูและนักเรียนต่อไป